ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับมิ้นแล้วนะคะ มาเจอกันในสถานที่ใหม่ วันนี้มิ้นอยู่ในรถ วันนี้มิ้นจะพาทุกคนไปเกาะไผ่กันค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 7 โมง มิ้นมาช่วง เดือนตุลา ปีนี้เนาะ ก็คือมันยังเป็นช่วงหน้ามรสุมอยู่แหละ แต่ว่าพอดีมันมีวันว่างวันนี้ก็เลยจะไปเกาะไผ่ดู ไม่เคยไปเกาะไผ่นะคะ ไปเป็นครั้งแรก วันนี้ทริปของมิ้นก็คือมิ้นจะไปค้างที่เกาะล้านก่อน จริงๆเกาะไผ่อะมันไปได้ทั้งที่ พัทยาแล้วก็นั่งเรือไปเกาะไผ่เลย แต่ว่ามิ้นเองอะค่ะก็จะไปค้างที่เกาะล้านใช่ไหมคะ แล้วก็ คือวันเนี้ยก็จะนั่งเรือไปเที่ยวเกาะไผ่แล้วก็กลับมานอนที่เกาะล้านเอง แต่ว่าก็ไม่ได้ทำทริปทัวร์เกาะล้านนะ เพราะว่าเวลาน้อยไปค้างแค่คืนเดียว ก็เลยจะพาทุกคนไปทัวร์ที่เกาะไผ่กันวันนี้ค่ะ ก็ตอนนี้มิ้นก็กำลังจะไปขึ้นเรือ แต่ว่าจะบอกว่าวันนี้ตื่นสายออกมาช้า ฉันต้องไปลงท่าหน้าบ้านใช่ไหม แต่ทีเนี้ยรอบท่าหน้าบ้านมี7 โมงแล้วก็10 โมงนัดเรือขึ้นไปเกาะไผ่10 โมง ฮ่า ก็คือก็มันมีรอบอื่นก็คือกะต้องไปลงที่หาดตาแหวน หาดตาแหวนเขามี8 โมง9 โมงก็เดี๋ยวค่อยนั่งสองแถวกลับมาอีกทางหนึ่งเอา ด้วยความตื่นสายและขี้เกียจก็เลยตกเรือรอบแรกเลยจ้ะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะเดินทางยังไงต่อ แล้วเดี๋ยวมีอัปเดตให้ฟังตอนจ้ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะ เราก็ผ่านจุดคัดกรองมาแล้ว เขามีการตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็ให้ล้างมือแอลกอฮอล์ด้วย วันนี้ก็อากาศครึ้มๆ ก็คือวันนี้มิ้นต้องไปขึ้นที่หาดตาแหวนนะ เดี๋ยวเดินไปขึ้นเรือก่อน ก็คือเราต้องขึ้นเรือไป เราต้องเดินไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ
ก็อย่างนี้ละจ้ะ ก็เดินมาไกลกันนิดนึงนะ อันนี้เราก็อยู่บนเรือข้ามฟากของเกาะล้านแล้ว เรือเกาะล้านเนี่ย 30 บาทนะจ๊ะทุกคน ไปขึ้นที่เกาะตาแหวน อุ๊ เปลี่ยนมาเลย อันนี้อย่างงงนะคะ มิ้นอยู่บนเรือยอชต์แล้ว แค่ตอนนั้นมันชุลมุนด้วยความตื่นสายของมิ้นเอง เราก็กระโดดมาอยู่บนเรือยอชต์กันเลยจ้ะ นี่ก็คือบรรยากาศของเรือยอชต์นะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเรือแล้วนะคะ วันนี้มิ้นมาจากท่าหน้าบ้านใช่ปะมิ้นก็มาขึ้นเป็นสปีดโบ๊ทก่อน แล้วก็มาขึ้นเป็นเรือยอชต์ต่อที่กลางทะเล เพราะว่าเรือมันใหญ่มันจอดริมข้างล่างไม่ได้ นี่ก็มีเป็นสองชั้นนะคะ เราก็นั่งข้างใน มีโซนให้พ่อแก้วถ่ายรูปเล่นวิวดีมาก วันนี้ช่วงนี้ไม่มีฝนเลยค่ะ
อยู่บนเรือหัวก็จะฟูนิดนึงนะคะ แต่ขณะที่เรือกำลังเดินทาง เราก็ได้ถ่ายรูปกันได้นะคะทุกคน บนเรือมี2ชั้นนะ สามารถนั่งด้านบนรับลมเย็นสบาย มีเบาะให้นอนโคตรสบายสบายเลยจ้ะ เราก็เดินทางกันนะคะ อยู่ที่ราวๆประมาณเกือบ 45 นาที ไม่นานเราก็จะเดินทางถึงเกาะกันละจ้า
ทุกคนเราถึงแล้วแหละเกาะไผ่จ้าน้ำใสมาก
อ่ะถึงแล้วจ้ะเกาะลับพัทยาเป็นไงคะเกาะไผ่จะบอกให้ว่าน้ำใสมากมารับลมเย็นๆเอ๊ะเย็นหรือเปล่าแดดร้อนขนาดนี้แต่เสียงคลื่นฟินๆได้เลยค่ะไม่ต้องถึงใต้เราก็เล่นน้ำได้แบบโคตรใส ใสจริงๆนะคะไม่ได้เวอร์ก็อยากให้ทุกคนมาลองเล่นกันดูนะที่นี่เล่นน้ำได้สนุกไม่แพ้ที่ไหนน้ำใสได้ใจไปเลยจ้า
ตอนนี้กำลังกลับแล้วนะคะทุกคน ดำน้ำมาเล่นน้ำไหนมา น้ำใสมากทริปนี้ถือว่าโอเคนะคะเกาะไผ่มิ้นเที่ยวกับ เกาะล้านรีแลกซ์เนาะถ้าหากว่าใครสนใจที่อยากจะมาเกาะไผ่ก็ลองติดต่อที่เกาะล้านรีแลกซ์ได้นะคะตาม แฟนเพจ Facebook ของเขานะคะ ก็ทริปนี้ก็ถือว่าสนุกมากจริงๆค่ะน้ำใสมากเหมือนไปทะเลใต้เลยแหละ ก็ตอนนี้ก็ฟ้าครึ้มๆแล้วนะคะ ก็กำลังจะกลับแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมคลิปวิดีโอนี้ยังไงพาเที่ยวรอบหน้ามิ้นจะพาไปเที่ยวไหนยังไงจะ อัดกันใหม่ไปก่อนนะคะ